ไม่ตัวนั้นตัวแกะเขาอยู่ตรงหมอบเพื่อนนะครับ สองรถยังมา เรียบร้อยรถเดียว แต่ว่าผมมอไซค์มากสิ
มันออกเนี่ย มันหลายคนมันนี่คนหลายครับ
เรื่องนี้ครับ
ก็ได้แม่พันธุ์บรรทัดอยู่ ก็นั่นก็เถอะ
เนี่ยปัญหาเลยมัน เขาไปลองหา
อ๋อ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับ
ควายงามครับพี่น้อง มาถ่ายทำควายงามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอันนี้คือควายแคระ
เนื่องจาก นะครับงานเกษตรอีสานใต้ของเรานะครับ
ไปถ่ายรูปกัน
น้องสุภโชค เราจัดไว้
น้องสุภโชคเนาะ
เพื่อ
นี่แหล้ว
ส่งเสริมนะครับให้ท่านได้มาซึมซับนะครับ
มักแนวนี้แหล้วมันน้อยดี
ได้มาท่องเที่ยวนะฮะกับ
อืม
บรรยากาศของทางด้าน
พี่ปันนั่น
ผมไปเบิ่งหนองปลาแล้วโอ้ย
การเกษตรนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆทางการเกษตรนะครับเครื่องจักรกลนะครับ
เต็มหมดแล้ว ลอง
เต็มเลยเนาะ
เทคโนโลยีการปลูกเทคโนโลยีทางด้านการเพาะการปลูกการ
เต็มคนคน แม่น
เห็นไหมพี่ปันใส่หมวกด้วยนั่น
ทำนะครับเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆทางด้านการ
บ่ปานใดหยังวะ
น้องสุภโชค
แล้วก็จะมีซุ้มต่างๆไม่ว่าจะเป็นโซน
เอ้า ประกวดบ่ครับนี่หรือโชว์
โชว์ครับ
ของ
โชว์ โอ้ น้องสุภโชค
ราชการเอกชน
ตัดนั่นล่ะครับ
หรือว่าร้านจำหน่ายสินค้า
โชว์อยู่บ่ครับหรือประกวดเนี่ย
โชว์ครับโชว์
ต่างๆนะครับ ถนนก็
อ๋อ
กล้วยแคะ
ค่อนข้างแคบนะครับ ผู้คนหรือว่า
ตัวนี้เพิ่นท้องที่สองแล้วครับ
ประชาชนที่มาเที่ยวชมงานก็ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
ตัวนี้ม่านอยู่เด้
นะครับ ก็ขอความร่วมมือเช่นกันนะครับ
ม่านอยู่
ขอความร่วมมือสำหรับ
ควายแคระครับน้องสุภโชค
แม่น
สูบบุหรี่นะครับท่านที่สูบบุหรี่นะครับ
ใส่หมวก
เอา
ก็ขอความร่วมมือว่า
นั่นๆ
ในบริเวณงานนะครับ
ครับผมนั่น ไลฟ์สดน้องสุภโชค
กรุณาอย่าสูบในบริเวณงานนะครับ เนื่องจากมีหลายท่านบอกว่า กลิ่นบุหรี่นะครับไปรบกวน คนรอบข้างนะครับ
นี่ทายาทมัน
ออกไป ที่
จะตัวงาม
โล่งๆนะครับ ถ้าเราไปไม่ได้เราก็ออกไปที่โล่งๆส่วนในห้องน้ำนะครับ
ว่าแม่แม่ก็มัน
ก็ไม่อนุญาตให้ไปสูบเช่นกันนะครับ
แซ่บหลายที่สุด
อันนี้เพื่อนน้องสุภโชคครับ
ประเทศไทย
มีคนก็สูบท่านไม่สูบบุหรี่นะครับ
ที่ได้แซ่บหลาย
คนรุ่นใหม่เขาจะไม่สูบบุหรี่กันนะครับ เราก็ ขอความร่วมมือว่าอย่าสูบในบริเวณงาน หรือ ในห้องน้ำก็ไม่อนุญาตให้สูบนะครับ
แล้วนี่เดี๋ยวมันบ่เปลือง
ก็ขอแจ้งมาให้ท่านทราบแค่นี้นะครับก็หวังว่าเราจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่านนะครับ
โคตรซับ เออนอน
เพื่อความปลอดภัย นะครับของผู้มาเที่ยวชมงานนะครับ
แนวไหนมันหายาก
ขอบคุณครับ
โคตรราคา
ว้ายมันก็เป็น
เป็นพวกกล้วยงาม มันหายาก เมื่อมันหลายวันมันจะ
บ่ไม่ซื้อ
มันจะอันนี้เนี่ย
เปิดเสียง
เออ คนกำลังดู
โอ้ยเนาะ
เอาอยู่บ่พันพัน เอาบ่นี่เอาไปเอาไปเอาไปขี่ไป
มันเป็นตาชั่งดีเนาะครับเนาะ
ทุ่งนาไปเรียนมาพร้อม
จักปีล่ะครับนี่
ปีสองเดือน ผมนี่นะไปซื้อกล้วยพอเรา
แต่แต่แต่ว่าบ่เป็นแม่เพิ่นแม่นบ่
ค่ะ <chuckles>
ฮะบ่แม่นแม่
นะ
ตัวนั่นบ่
เพิ่นแม่น
ตัว ตัวก่อนนั่นบ่
แม่นอีแพนด้าตัวนั้นก็คุ้มเอาอยู่แล้วบ่ทันให้
เฮ้ย อันนี้กล้าจับอยู่ <chuckles> อัน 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 อันน้องซุปเปอร์โชคนี่กล้าจับอยู่
เขาดิน
เออ เขาดินบ่กล้าจับ พี่ปันกล้าจับไหม
ก็ตัวบ่ใหญ่เด้พ่อ
ไปไปจับพญาเขาดิน
นี่นี่พญานี่บ่ บ่กล้าจับนี่พ่อย่านนี่
จับพญาเขาดิน
บ่แหล้ว อันนี้คือ อันนี้คือ อ่า เจ้าเพชรนำโชค
อืม
นั่นพี่ปัน พี่ปันนั่นเจ้าเพชรนำโชค
คนมันไปก่อน ตัวนี้ดื้อเลยนี่มันซน
ครับผม พาพี่พาน้องมาเบิ่ง อ่า ก่อนมื้อประกวดควายงามครับ มื้ออื่นครับจะประกวดควายงาม เจ้าเพชรนำโชค เป็นควายงามจากจังหวัด อุบลราชธานีครับ อ่า อยู่ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จากฟาร์มธนพัฒน์ฟาร์ม เจ้าเพชรนำโชค สวดทรงควายงาม เบิ่งเขาครับพี่น้อง ลำตัว ต้นขา เป็นควายพ่อพันธุ์ แบบงาม โอ้ย บรรยายบ่ได้ครับพี่น้อง มาเบิ่งเด้อครับเด้อ มื้ออื่นครับ อยู่งานเกษตรอีสานใต้ จังหวัดอุบลราชธานี ม.อุบล วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ครับ สามโมงเช้าเป็นต้นไป การประกวดควายงาม หลายแรงครับพู้นพี่น้อง ครับ เพิ่นกำลังเดินทางมาถึงครับ เพิ่นนอนนะครับ อันนี้เจ้าบิ๊กเลยครับ บิ๊กบัฟฟาโลนะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเพิ่นชื่อว่าหยัง เจ้าเพลินครับ ควายพันธุ์เจ้าเพลิน นะครับ เพิ่นกำลังนอนพักเซามีแรงอยู่